การศึกษาเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างและพัฒนาความรู้ ความคิด ความประพฤติ และคุณธรรมของบุคคล สังคมและบ้านเมืองใดให้การศึกษาที่ดีแก่เยาวชนได้อย่างครบถ้วน ล้วนพอเหมาะกันทุกๆด้าน สังคมและบ้านเมืองนั้นก็จะมีพลเมืองที่มีคุณภาพ ซึ่งสามารถธำรงรักษาความเจริญ มั่นคงของประเทศชาติ และพัฒนาให้ก้าวหน้าต่อไปได้โดยตลอด พระบรมราโชวาทพระราชทานแก่คณะครูและนักเรียนที่ได้รับพระราชทานรางวัล 27 กรกฎาคม 2524 ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในการขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะเชี่ยวชาญ สายงานบริหารสถานศึกษา นางฎัฎฐากาญจน์ พรหมประโคน ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน Bankhambonkururatbumrung วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 ด้วยความยินดียิ่ง จบการศึกษาระดับศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต วิชาเอกการบริหารการศึกษาจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น เริ่มรับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2548 ณ โรงเรียนบ้านบุญทัน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาหนองบัวลำพูเขต 2 ต่อจากนั้น 11 สิงหาคม 2558 ได้เปลี่ยนสายงานเข้าสู่ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านสร้างแซงวังถั่ว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 และ 1 พฤศจิกายน 2559 ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน Bankhambonkururatbumrung จนถึงปัจจุบัน มีผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติงานในหน้าที่ดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านวินัยคุณธรรม จริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพ ผู้รับการประเมินเป็นผู้มีวินัยในตนเอง ยอมรับและยึดถือปฏิบัติตามกฎระเบียบแบบแผนขนบธรรมเนียม ประเพณีที่ดีงามของสังคม ตรงต่อเวลา อุทิศเวลาให้แก่ทางราชการและผู้เรียน เป็นแบบอย่างที่ดี ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและวางตัวเป็นกลางทางการเมือง มีความซื่อสัตย์สุจริต ยึดมั่นคุณธรรม จริยธรรม ศรัทธาและปฏิบัติตนตามหลักศาสนา ร่วมงานชุมชนตลอดจนกิจกรรมที่ส่งเสริมวัฒนธรรมไทย และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าเป็นผู้มีความรักและศรัทธาในวิชาชีพ โดยการพัฒนาตนเอง ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม ให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง เพื่อนำมาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา เป็นผู้นำทางวิชาการ เป็นวิทยากรทั้งภายในและภายนอกหน่วยงาน ส่งเสริมสนับสนุนครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้ได้รับการพัฒนาในด้านต่างๆ อย่างต่อเนื่อง โดยข้าพเจ้าและบุคลากร คือนายชาคริตอ่อนเบ้า ได้เป็นคณะทำงานร่วมกับสถาบันภาษาไทย สำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษา ทั้งคณะทำงานรายการเสาสนุกปลุกสมรรถนะการอ่าน ซึ่งสพป.ขอนแก่นเขต 4 ได้ร่วมนำเสนอผลงานทั้งสิ้นจำนวน 3 EP อาทิเรื่องเล่าในสวนที่นำเสนอการพัฒนาสำนักงานเขตพื้นที่ด้วย Five Quality Model การพัฒนาการอ่านการเขียนของโรงเรียนบ้านสองคอนสิริคุรุราช และโรงเรียน Bankhambonkururatbumrung วรรณคดีไทยสอนอย่างไรให้ปังภาค 1 และวรรณคดีไทยสอนอย่างไรให้ปังภาค 2 ร่วมเป็นคณะทำงานในการขับเคลื่อนโครงการพัฒนาสมรรถนะการอ่านขั้นสูง เป็นคณะทำงานในการจัดทำแบบฝึกซ่อมเสริม เพื่อแก้ไขปัญหาภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ Learning Loss ทั้ง 9 เล่ม เป็นผู้มีความรับผิดชอบในวิชาชีพ โดยการประพฤติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพอย่างเคร่งครัด ศึกษาค้นคว้าริเริ่มสร้างสรรค์ผลงานในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ได้นำนโยบายลงสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม เพื่อพัฒนาการอ่านการเขียน โดยใช้กิจกรรมภาษาพาเพลินบันได 7 ขั้น พลาสติกโมเดล ประสบผลสำเร็จได้เผยแพร่ผลงานในรายการพุธเช้าข่าวสพท.นอกจากนั้นยังได้พัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี มีวินัยใส่ใจรับผิดชอบ รอบรู้ความพอเพียง ด้วยการบริหารแบบมีส่วนร่วมนาดีโมเดล จนได้รับรางวัล เป็นผู้วิจัยและพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้านการบริหาร โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท.ระดับประเทศ ประจำปีพุทธศักราช 2564 นอกจากนั้นยังได้บริหารจัดการศึกษาสู่ความเป็นเลิศในรูปแบบ PA การ to 5G Model ซึ่งเป็นการใช้กระบวนการนิเทศภายใน มาเป็นตัวขับเคลื่อนในทุกงานของสถานศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนสู่ 5G G1 Get Healthy สุขภาพกายดี G2 Good Heart สุขภาพจิตดี G3 Good Brain สติปัญญาดี G4 Good Skill ทักษะชีวิตและทักษะในการทำงานที่ดี G5 Good Society ดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุขในสังคมที่ดี ข้าพเจ้าเป็นผู้มีจิตอาสาจิตสาธารณะ มุ่งเน้นประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลัก จัดให้มีการบริการหลากหลายช่องทาง ทั้งระบบกลุ่มไลน์ Facebook และเว็บไซต์ เพื่อติดต่อสื่อสารและเผยแพร่ผลงาน นอกจากนั้นโรงเรียนยังได้รับการสนับสนุนจากชุมชนหน่วยงานต่างๆ ร่วมประชาคมขอสนับสนุนงบประมาณจากหมู่บ้านในเขตบริการของโรงเรียน จากกองทุนพัฒนาไฟฟ้าอำเภอน้ำพอง ทั้งการปรับปรุงอาคารสถานที่ ปรับปรุงหอประชุม การสร้างห้องน้ำ โดมอาคารอนุบาล รวมทั้งการก่อสร้างรั้วเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้เรียน จัดหาสื่อเทคโนโลยี สมาร์ททีวี คอมพิวเตอร์ ตลอดจนโครงการจ้างครูเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา ทำให้ผู้รับบริการมีความพึงพอใจอย่างยิ่ง ด้านที่ 2 ด้านความรู้ความสามารถ ส่วนที่ 1 การเป็นผู้ที่มีความสามารถในการบริหารจัดการสถานศึกษา นางฎัฎฐากาญจน์ พรหมประโคน เป็นผู้มีความมุ่งมั่นตั้งใจ พัฒนาโรงเรียน Bankhambonkururatbumrung ให้มีมาตรฐานที่ยั่งยืน สู่องค์กรที่มีสมรรถนะสูง พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน ท้องถิ่น และการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรม กำหนดเวลาเรียนที่เหมาะสมกับระดับชั้น และบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ มีทักษะความสามารถและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยร่วมกันวางแผนพัฒนาการศึกษา แผนกลยุทธ์ แผนปฏิบัติการประจำปี ให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าหมายของสถานศึกษา มีการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความรู้ความเชี่ยวชาญ จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สถานศึกษามีการนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โดยแต่งตั้งคณะกรรมการติดตาม ประเมินคุณภาพภายในโรงเรียน และรายงานผล เผยแพร่สู่สาธารณะ จัดหาเทคโนโลยีมาใช้ในการสอน ทั้งคอมพิวเตอร์ สมาร์ททีวี ระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต มีการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบ Active Learning ตามกระบวนการพัฒนาโรงเรียนเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ School as Learning Community มีการจัดกิจกรรม Open Class เปิดโอกาสให้บุคคลภายนอกมาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ตั้งแต่การร่วมวางแผน ร่วมสังเกตชั้นเรียน ร่วมสะท้อนผล ร่วมถอดบทเรียนเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาต่อไปด้านการบริหารงานงบประมาณ มีความโปร่งใสตรวจสอบได้ มีการประชุมชี้แจง ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าใจโดยยึดระเบียบมุ่งประสิทธิภาพ จัดทำแผนการใช้งบประมาณ กำกับติดตามให้ตรงตามวัตถุประสงค์ ด้านการบริหารอาคารสถานที่ ได้ขอรับการสนับสนุน งบประมาณในการก่อสร้างอาคารเรียน สปช 104/26 พร้อมปรับปรุงให้มีความปลอดภัย โดยอาศัยงบประมาณในการระดมทุนจัดทำผ้าป่าการศึกษานำมาปูกระเบื้อง ติดตั้งพัดลมอาคารเรียนหลังใหม่ พร้อมจัดบรรยากาศให้มีความสวยงาม นอกจากนั้นยังได้นำงบประมาณไปปรับปรุงฐานเสาธง ปรับปรุงสนามเด็กเล่น และก่อสร้างหอพระพุทธรูป นอกจากนั้นโรงเรียนยังได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากมูลนิธิ SCG จำนวน 249,684 บาท ในโครงการปันโอกาสโรงเรียนต้องรอด นำมาใช้ปรับปรุงโรงอาหาร จัดทำที่ล้างมือ ปรับปรุงห้องพยาบาล พร้อมจัดหายา อุปกรณ์ในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด-19 โรงเรียนยังพร้อมให้บริการในด้านอาคารสถานที่ต่อชุมชน หน่วยงานต่างๆ ทั้งการจัดประชุมของเครือข่าย อสม.ผู้นำ ตลอดจนการพัฒนาบุคลากรในกลุ่มโรงเรียน ในการจัดกิจกรรมการเขียนตอบข้อสอบอัตนัย สนับสนุนบุคลากรในการร่วมจัดกิจกรรมต่างๆ ของสำนักงานเขตพื้นที่อาทิ การร่วมจัดนิทรรศการ การจัดการเรียนรู้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด-19 ในการรับการตรวจราชการ สพฐ.
การร่วมจัดนิทรรศการโรงเรียนคุณธรรมสพฐในการรับการประเมินด้านที่ 1 ที่ 2 ของผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ ด้านที่ 2 ด้านความรู้ความสามารถ ส่วนที่ 1 การพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในการบริหารจัดการสถานศึกษา ผู้รับการประเมินเป็นผู้ใฝ่เรียนใฝ่รู้มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง โดยเข้ารับการพัฒนาอบรม ร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาทักษะความรู้ในด้านต่างๆ อาทิ 1. ผ่านการอบรมหลักสูตรการจัดทำผลงานทางวิชาการ วิจัยเพื่อพัฒนาสู่วิทยาฐานะเชี่ยวชาญ จากสถาบันนวัตกรรมและวิจัยเพื่อการศึกษา 2. ผ่านการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ก่อนแต่งตั้งให้มีและเลื่อนเป็นวิทยาฐานะ ผู้อำนวยการและรองผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม 3. ร่วมโครงการวิจัยเพื่อเพิ่มความมุ่งมั่น นักเรียนยากจนพิเศษและติดตามเพื่อประเมินผลสัมฤทธิ์มาตรการเงินอุดหนุนอย่างมีเงื่อนไข ร่วมกับคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ร่วมเป็นคณะทำงานระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในการประชุมปฏิบัติการเติมเต็มศักยภาพ ส่งเสริมการเรียนรู้คุณภาพของชุมชนด้วยนวัตกรรม โรงเรียนเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ School as Learning Community เพื่อพัฒนาสมรรถนะพลเมืองรุ่นใหม่ 5. ร่วมนำเสนอผลงานในรายการพุธเช้าข่าวสพฐการพัฒนาการอ่านการเขียนด้วยกิจกรรมภาษาพาเพลินบันได 7 ขั้น 6. ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในรายการเสาสนุกปลุกสมรรถนะการอ่านผ่าน Facebook Live ของสถาบันภาษาไทย ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในรายการเรื่องจริงมีอยู่ว่าเดินหน้าการอ่านเต็มคาราเบลผ่านรายการ Facebook Live 8. ร่วมเป็นคณะทำงานรายการเสาหรรษากับครอบครัวภาษาไทย ซึ่งเปิดตัวรายการในตอนแรกโดยโรงเรียน Bankhambonkururatbumrung ได้ร่วมเผยแพร่ผลงาน ห้องเรียนปฐมวัยกับการใช้ภาษาธรรมชาติ Whole Language และเป็นวิทยากรโครงการยกระดับคุณภาพการเรียนรู้ภาษาไทย เพื่อเสริมสร้างพัฒนาครูผู้สอน ตามแนวทางพัฒนาสมรรถนะการอ่านขั้นสูงสำหรับนักเรียนมัธยมศึกษาตอนต้นของชมรมครูภาษาไทยสพปขอนแก่นเขต 4 เป็นวิทยากรในการอบรมการบริหารจัดการระบบมาตรฐานและความปลอดภัย MOE Safety Center และร่วมเป็นคณะกรรมการดำเนินงานการบริหารจัดการระบบมาตรฐานความปลอดภัย MOE Safety Center ระดับสำนักงานเขตพื้นที่ จากการมุ่งมั่นปฏิบัติงานอย่างเต็มศักยภาพเพื่อสร้างสรรค์พัฒนางานพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ในด้านการยกระดับผลสัมฤทธิ์ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ โรงเรียน Bankhambonkururatbumrung ได้คะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ เป็นลำดับที่ 1 ของกลุ่มโรงเรียนเขื่อนอุบลรัตน์เป็นลำดับที่ 2 ของอำเภออุบลรัตน์และเป็นลำดับที่ 16 ของเขตพื้นที่การศึกษา ผลงานและรางวัลที่เกิดขึ้นกับสถานศึกษาระดับชาติ รับตาพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเมินคงสภาพครั้งที่ 2 จากมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขโรงเรียนได้รับโล่รางวัลองค์กรที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศด้านกิจกรรมทางกายจากกรมอนามัย ผลงานและรางวัลที่เกิดขึ้นกับสถานศึกษาระดับภาค ระดับเครือข่าย และระดับจังหวัด สถานศึกษายอดเยี่ยมการจัดการศึกษาโรงเรียนสุขภาวะ ระดับประถมศึกษาด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี เพื่อการเรียนการสอนรางวัลทรงคุณค่าโอเบกอวอร์ดครั้งที่ 10 ได้รับเกียรติบัตรยอดเยี่ยม ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนประจำปี 2565 ระดับประถมศึกษาขนาดกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 การประกวดหนูเพชรคอนเนอร์พลัสโควิด -19 การประเมินสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลพระราชทานได้ลำดับที่ 3 ของจังหวัดขอนแก่น ผ่านการประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 3 ดาว โดยคณะครูและนักเรียนได้ร่วมกันนำเสนอผลงานนิทรรศการณสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 1 ผลงานและรางวัลที่เกิดกับตนเองระดับชาติ ได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับประเทศประจำปี 2564 ครูผู้ฝึกสอนรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันสร้างสรรค์ภาพด้วยการปัดติดระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 70 ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษาขนาดกลาง ด้านการบริหารจัดการ รางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเบกอวอร์ดระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปีการศึกษา 2564 ผลงานข้าราชการครูและบุคลากรในสถานศึกษาระดับชาติ นายชาคริตอ่อนเบ้า ครูที่ผ่านการพิจารณาได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับประเทศประจำปี 2564 นางสาวสุภัตราอาถนา เป็นครูผู้ฝึกสอนรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขัน การสร้างสรรค์ภาพด้วยการปัดติด ระดับชั้นป.1 ถึง 3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ นางพเยาวนารม ครูผู้ฝึกสอนรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันคีตะมวยไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติครั้งที่ 70 นางสาวอรดานนทิสอนครูผู้ฝึกสอนนักเรียนรางวัลเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันทักษะพื้นฐานด้านกีฬา มวยสากลสมัครเล่น ระดับชั้นป.1 ถึง 6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 70 นางสาววิจิตาเพ็งใสครูผู้สอนนักเรียนรางวัลเหรียญทองแดง กิจกรรมการแข่งขันเครื่องร่อน ประเภทร่อนนานปล่อยด้วยมือ ระดับชั้นป.4 ถึงป.6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 70 ผลงานรางวัลที่เกิดกับนักเรียนระดับชาติ เด็กหญิงนีรชาดนตรีได้รับรางวัลชมเชยในการคัดเลือกนักเรียนเพื่อรับรางวัลพระราชทานจากกระทรวงศึกษาธิการ เด็กหญิงณภัสสรขุมดินพิทักษ์รางวัลเหรียญทองกิจกรรมการแข่งขันการสร้างสรรค์ภาพด้วยการปัดติดชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 70 เด็กหญิงกัญชลิกาลิพลทาได้รับรางวัลเหรียญทองกิจกรรมการแข่งขันคีตะมวยไทยระดับชั้นป 1-6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 70 จากรายงานผลการปฏิบัติหน้าที่ในฐานะผู้อำนวยการสถานศึกษาทำให้เกิดการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน คุณภาพครู คุณภาพสถานศึกษา มีผลงานเป็นที่ประจักษ์แสดงถึงความเป็นผู้บริหารสถานศึกษามืออาชีพ ที่มีความเข้าใจในหลักการบริหาร พร้อมการพัฒนางานอย่างรอบด้าน และหลักเกณฑ์การขอมี หรือขอเลื่อนวิทยาฐานะเชี่ยวชาญของสายงานบริหารสถานศึกษาทุกประการ ท้ายนี้ขอขอบคุณคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมเป็นเกียรติและร่วมให้กำลังใจ ให้ข้อชี้แนะเติมเต็มในส่วนต่างๆที่เป็นประโยชน์ในการนำไปพัฒนางานในหน้าที่ พัฒนาคุณภาพสถานศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนต่อไป